สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชม สิบห้า เหรียญไม่ผ่านการใช้งานสวยมากๆ ยู เอ็น ซี Unused Coin เหรียญไม่ผ่านใช้ เป็นเหรียญนะครับ หนึ่ง สตางค์ดีบุกนะครับ ขาวๆ สวยๆ ปี สองสี่แปดเจ็ด อายุเหรียญเกือบร้อยกว่าปี รายการนี้มี สิบห้า เหรียญ เหรียญละ ห้าสิบ บาท รวมแล้ว เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ลงทะเบียน สามสิบ ส่งไวๆ ห้าสิบ ให้เวลา สาม วินาทีกดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน หนึ่ง สอง สาม กดหยุดเลยครับ ดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ แคปภาพเลยครับเพื่อนๆ เอาไปขยายดูเองในมือถือทีหลัง หรือเพื่อนๆจะแคปภาพส่งเข้าไลน์ร้านกล้องถ่ายรูป แล้วให้เขาปริ้นลงกระดาษอาร์ตมันสวยๆ เอาไปนั่งดูในห้างสรรพสินค้าเย็นๆ จิบกาแฟชิวๆก็ได้นะครับ เป็นไงครับ นี่คร่าวๆนะ โอ้โห เห็นไหมครับ อยากดูนานกดหยุดดูเองนะครับ ต่อมาครับ หนึ่ง สอง สาม กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน แคปภาพครับ เอาไปขยายดูเองในมือถือที่หลัง นะครับ แบบนี้ หรือเพื่อนๆจะแคปภาพส่งเข้าไลน์ร้านกล้องถ่ายรูป ให้เขาปริ้นลงกระดาษอาร์ตมันสวยๆ จะได้เอาไปนั่งดูในห้างสรรพสินค้าเย็นๆ จิบกาแฟชิวๆได้เลยนะครับ สวยไหมครับเพื่อนๆ ดูรายละเอียดขอบเหรียญด้านนอก ขอบเหรียญด้านใน เนื้อดีบุกนะครับ สวยๆ ใหม่ๆ ขอบวิ้งวิ้งเลยนะครับ อ่า แล้วก็แพ็คแบบนี้ครับ หนึ่ง สอง สาม กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกินแคปภาพไปเลยจ้า นี่เอาไปขยายดูครับ เวลาใส่ซองจะเป็นแบบนี้ นะ สวยมากครับ อยากดูนานกดหยุดดูเองนะจ๊ะ เลื่อนครับ ครบ สาม วิ ห้า วิ เราก็เลื่อนครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กดติดตามช่องนี้คลิปหน้าผมจะนำเหรียญที่เก่ากว่าเดิมโบราณกว่าเดิมแล้วก็หายากกว่าเดิมราคาแพงกว่าเดิมมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับไปแล้วนะครับ